ก็เอาหญ้าเกี่ยวครับ แต่ว่าก็ ครับ มาเบิ่งปลาเลยพี่น้อง หลายครับ เบิ่งครับ ครับ รอบเดียว นี่ครับ แต่ว่าตุ้นทั้งที่หอยไว้ นี่ครับ ปลาซิวเริ่มมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเฮาถิ่มไว้จักประมาณ 10 กว่านาที 20 สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ กับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้อง แชนแนลเฮาคือเก่าครับผม บ้านๆ พี่น้อง นะครับ หากินแบบบ้านๆ พี่น้อง หากินเลี้ยงชีพตนแบบชนบทเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิพาไปเอาแนวเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮามีอุปกรณ์ใหม่พี่น้อง อุปกรณ์การดักปลาซิวแบบใหม่ครับ ด้วยขวดน้ำคือเก่าพี่น้อง เอฟซีครับผม แต่ว่าไอ้แบบนี้นี่เฮาบ่ต้องไปลงน้ำเลยพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปลงในน้ำเลยพี่น้อง โดยที่ว่าเฮายืนอยู่เทิงโคกเลย บ่ต้องลงในน้ำเลยครับ บ่มีการเปียกน้ำเปียกท่า บ่มีการได้บืนบกเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะครับ ไปเบิ่งก่อนที่เบิ่งก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่า เป็นกำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการทำก่อนพี่น้อง เดี๋ยวการเฮ็ดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ วิธีการกระทำมันแบบใดพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง ด้วยขวดน้ำนะครับ ไป ติดตามกันครับผม มาครับ เนี่ย ได้ที่แล้วพี่น้อง มาเบิ่ง อันนี้คือขวดเล็กเนาะครับเนาะ ขวดน้อยๆ นะครับ ขวดน้ำ พวกไอ้น้ำในขวดน้อยครับ แต่ผมมาตัดแล้วก็พันปากเนาะ พับปากมันขึ้นจักหน่อยครับ เนี่ยนะครับ เฮ็ดมาสองอันเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นลวดนะครับ เพื่อไว้จะมัดเวลาเขาใส่โฟมใส่ขวดอันที่ห้อยไว้เทิงๆ ครับ เทิงๆ ฝาขวดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อุปกรณ์การทำมันมีคัตเตอร์นะครับ หรือบางครั้งก็อาจจะได้ใส่มีดตัดเนาะ นะครับ เตรียมพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยพี่น้อง นี่ครับ เขาเอาสติ๊กเกอร์ออกก่อนพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้อง ออกเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอามากะว่าเขาสิใส่ประมาณนี้แล้วพี่น้อง วัดจากปากขวดลงมานี่ประมาณงุ้มมือหนึ่งเนาะ แล้วเขาก็ตัดเลยพี่น้อง บากให้มันเป็นรูเลยพี่น้อง ตัดเจาะรูเลยครับ เจาะรู อย่าเฮ็ดให้รูใหญ่เกินไปเพื่อ ครับ อย่าให้รูใหญ่เกินไปครับ ใส่ให้มันพอดีกับหลุมปาก เฮาก็ให้มันได้บังคับเข้าหน่อยหนึ่งเนาะ ครับ เพื่อมันสิไปมีข้ออยู่คอมัน มันสิบ่ได้หลุดออกพี่น้องนะครับ ยัดเข้าไปเลยครับ ทำเรียบร้อยก็ยัดเข้าไปเลย เนี่ย นะครับ ให้มันยัดเข้าไป ให้มันสีบังคับครับจักหน่อยพี่น้อง อย่าให้มันหลวมเด้อ คันถ้ามันหลวม ถ้ามันเข้า ถ้าเฮากรอกน้ำเข้าไปเดี๋ยวมันหลุดครับ นี่ครับ แล้วเฮาก็ดึงขึ้นมาเบิ่ง ดึงขึ้นมา มันบ่หลุดก็โอเคเลยครับ ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ แล้วเฮาก็สิมาเจาะใส่สองอันพี่น้อง ใส่ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ นี่ครับ เจาะรูคือกันละ แล้วกดลงไปเลยครับผม เจาะแบบเดียวกันเลยครับ แล้วก็กดลงไป โอเค นะครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้อง แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวิธีการที่เฮาเฮ็ดหม่องให้เข้า แล้วเฮาก็มาเจาะรูเลยพี่น้องบัดนี้ครับ ใส่เหล็กหรือว่าใส่อิหยังก็ได้ ความร้อนอะไรก็ได้ที่มันเฮ็ดให้สามารถเจาะรูได้ครับ เจาะรูอ้อมขวดเลยพี่น้อง เจาะเบิดเลยพี่น้อง เจาะรูอ้อมเบิดเลยครับ ขวดนี่ครับ เจาะล้อมเบิดเลย เจาะตูดมันพร้อม แล้วก็ไปเจาะปาก แล้วก็เจาะฝาขวดพร้อม เพื่อสิได้ห้อยลวดเนาะ นี่ครับ เจาะเบิดเลยครับผม เจาะอ้อมเลยครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแค่นี้ นี่ครับ มันก็สิออกมาประมาณนี้ครับ เจาะก้นพร้อมพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็เจาะอ้อมเลยครับ เดี๋ยวก็มาเริ่มทำทุ่นเฮาเลยพี่น้อง ทุ่นเฮาหรือว่าผมสิเอาลวดเนาะ ตัดลวดมาใส่นะครับ เฮ็ดทุ่นเพื่อสิบ่ให้ กันว่าบ่ให้มันจมลงไปทั้งเบิดขวดเนาะพี่น้อง นี่ครับ แล้วผมก็สิเอามาร้อยใส่ฝา ฝาที่เฮาเจาะรูไว้ อันนี้ผมสิเอาเป็นแหวนเนาะครับ แหวน 10 มิลเนาะครับเนี่ย แหวนตัวนี้ เพราะว่าผมซื้อมาแล้วมันมีเหลือ ซื้อมาใช้งานแล้วมันเหลือ ผมก็เลยจับมาใส่เลย พี่น้องบ่มีก็เอาเป็นไม้ก็ได้ หรือเอาเป็นหยังก็ได้ครับ ที่กันบ่ให้รูมันหลุดจากรูที่เฮาเจาะไว้นะครับ รูขวด แต่อันนี้ผมได้แหวนมาพอดี <laughs> ใส่แหวนเลย นี่ครับ รูที่เฮาเจาะไว้พี่น้อง เนี่ยครับ แล้วเฮาก็ปิดฝาใส่กับฝาขวดไว้เลยบัดนี้ ปิดใส่กับฝาขวด นี่ครับ ปิดใส่กับฝาขวดเลย โอเคเลยครับ บัดนี้ก็ นี่ครับ วิธีการมันพี่น้อง เพื่อเฮาสิบ่ได้ลงน้ำเวลาเฮาไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ คือเฮาโยนลงไปเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ แล้วเฮาก็ใส่เชือกตัวนี้มัดปากมันไว้อีกรอบหนึ่ง มัดคอขวดเนาะพี่น้อง เชือกตัวนี้ก็คือเฮาเอาเชือกอิหยังก็ได้พี่น้อง นะครับ มามัดปากขวดไว้ เพื่อว่าเฮาโยนลงไปในน้ำอะ แล้วเฮาสิบ่ได้ลงไปในน้ำ เพื่อดึงขึ้นมาเลยพี่น้อง ครับ ดึงยกขึ้นมาเลยพี่น้อง ครับ เพื่อเฮาสิบ่ได้ลงไปในน้ำเนาะ เฮาก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ มัดเชือกใส่คอขวดไว้เลยครับผม นี่ครับ มัดเชือกใส่คอขวดไว้ประมาณนี้ มัดให้มันอยู่เด้อล่ะ มัดแน่นๆ พี่น้อง มัดเดี๋ยวบ่อยู่ก็ได้ลงน้ำคือเก่าเด้อ มัดบ่อยู่ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย เฮาก็เก็บเชือกเลยครับ นี่ครับ อันลวดตัวนี้เฮาก็ไปหาทุ่นมาแขวนพี่น้องบัดนี้ เอาหาทุ่นมามัดครับ มาแขวนใส่ลวดเฮานี่พี่น้อง นะครับ นี่ขวดผมเก็บมาได้สามขวด <laughs> แต่ว่าสิเฮ็ดไปทดลองก่อนขวดหนึ่งก่อนครับ นะ ถ้ามันได้ผลจั่งใดก็จั่งสิมาลุยใส่สองขวดนะครับ หาเก็บขวด เอาขวดอิหยังก็ได้พี่น้อง เอาเป็นโฟมเป็นขวดอิหยังก็ได้ครับ มัดน้อยๆ มามัดใส่นะครับ ความยาวดึงจากปากขวดขึ้นมาก็ประมาณ 30 ถึง 40 เซนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอา 30 ถึง 40 เซนนะพี่น้อง แล้วเราก็เกี่ยวมัดใส่กันไว้เลยครับ เกี่ยวมัดใส่กันจั่งซี้เลย นี่ครับ เกี่ยวไว้ นี่ครับ แล้วเราก็สิเอาขวดตัวนี้เป็นตัวลอยน้ำไว้พี่น้อง แล้วขวดตัวนั้นก็สิจมลงไปประมาณ 30 ถึง 40 เซนเนาะ แล้วแต่นะครับ 30 ก็ได้ 40 ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง จากที่เฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ อุปกรณ์การดักตัวใหม่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปลุยกันเด้อครับ ลองไปทดลองใส่เบิ่งพี่น้อง อยู่ทางพุ้นละ หม่องเก่าเฮา หมายเก่าเฮาพี่น้อง เดี๋ยว หมายเก่าพุ้นละพี่น้อง ทางเฮาดักปลาซิว ลุยหม่องเก่าเลยพี่น้อง ไป FC ครับผม ไปติดตามกันครับ ลุย โอเค เดี๋ยวพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอุปกรณ์เฮา ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมาเฮ็ดเหยื่อก่อนพี่น้อง นี่แหละครับ ของตัวที่เฮาสิมาผสมกันครับพี่น้อง นี่ตัวเก่าเฮานี่แหละ สูตรนี้ มื้อนี้หาได้หำอ่อนครับ นี่ครับ ผมขั่ว ผมหัวแต่หาเห็นครับ มันหาย <laughs> นี่ครับ ข้าวสวยพี่น้อง ข้าวสวย ข้าวสวยหรือข้าวหุงบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ข้าวเจ้า นี่ครับ ใส่ลงไปครับ กะปิ แล้วก็ลำอ่อน คลุกเคล้าเข้ากันเลยครับ นี่ครับ สามตัวพี่น้อง สามอย่างเฮานี่แหละ คลุกเคล้าเข้ากันให้เหนียวๆเลยครับ นี่ครับ ยำเข้ากันให้เหนียวๆเลยพี่น้อง ยำเข้ากันให้เหนียวๆเลย นี่ครับ หำอ่อนเฮาขั่วเรียบร้อยแล้ว นำกันว่าสิเข้าบ่ครับ ว่ามันสิเป็นสันใด โดยที่ว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ เฮาคือบ่ได้ลงน้ำลงท่าเลยพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> เที่ยวแบบอยู่เทิงโคกเลย คนอยู่เทิงโคกเลย ป่อนแต่กระติกลงไปครับ ครับ เฮามาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้บ่นะครับ ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าครับ นี่ครับ เฮาก็มาใส่หัวอาหารเลยพี่น้อง ใส่เหยื่อเลยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปในขวดพร้อม นี่ครับ ใส่เข้าไปในขวดพร้อมพี่น้อง นี่ครับ ฮูเข้ามันมีสองทางเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเฮาก็เอาตัวนี้มาทาปากไว้ นี่ครับ ทาปากไว้ ฮูเข้ามีสองทาง นี่ครับ ใส่จังซี่เลยพี่น้อง นี่ครับวิธีการใส่ที่เลยพี่น้องเด้อ นี่แหละครับทาปากกันไว้อย่างที่เลยแลดปากไว้จักหน่อยครับ นี่ครับ โอเค โอ้พอดีเห็นโฟมพี่น้องวางอยู่ข้างทางพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาไปเปลี่ยนขวดออกใส่โฟมดีกว่าครับ นี่โฟมเดี๋ยวผมเอาขวดออกใส่โฟมครับนะก้นท่อของเก่านี่ครับเดี๋ยวผมมาใส่ก้นท่อของเก่า ไปเบิ่งน้ำกันว่าที่เขาบ่ พี่น้อง นี่ครับ หลังจากที่เขาใส่เงี้ยเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมันจะมียางรัดอยู่ตรงนี้พี่น้องเพื่อไม่ให้มันหยุ่งเนาะ เอามาแกะยางตัวนี้ออกกัน นี่ครับ เตรียมการมาเรียบร้อยเขาก็ ทำการปลดเสือกเขาออกเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขากลับมา ทำตัวนี้ให้มันตึงๆให้มันตึงดีๆครับนี่มันตึงดีๆทีเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมจะโยนเลยพี่น้อง เขาไม่ต้องลงไปเลยครับ เขายืนอยู่เทิงฟังอยู่เลยครับ เขาจะโยนลงไปเลย ปึ๊บปึ๊บขึ้นเลย เลย คือเขาไม่ต้องลงไปเลยครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ค่อยจมครับ ค่อยจมครับ แล้วพี่น้องมันก็จะค่อยจมลงไปเพราะว่า นี่เห็นไหม นั่นจะค่อยจมลงไปเพราะว่าผมเอาจอนี่ครับพี่น้องใช้ง่ายๆไหมวิธีการใช้รถนะ ไม่ได้ใช้ยากเลย นี่ครับใช้ง่ายเลย เดี๋ยวผมก็จะลงไปแบบนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวไปซูมกับไม้พี่น้องเดี๋ยวผมหาไม้มาเคลียร์ตรงนี้หน่อย เพื่อให้พี่น้องเบิ่งคักๆเนาะว่าที่เขาบ่เขาง่ายมาทางพี่ฟังพี่ดีกว่าพี่น้องพอดีเสียกกันไปเกี่ยวไหมเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวผมมีโยนไหมครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่เสียกกันไปเกี่ยว นะครับนั่นสิมาเอาไม้เลย เอ๊ะ ยังไม่มีเสียกไปเกี่ยว นะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลไปทั้งบนพี่น้อง ต้องมาไปฟังที่ น้ำมันไหลไปฟังนั่น ครับเวลามันจมมันก็จะจมลงทีเลยครับตึ้งครับปล่อยขวดเอาไว้เลยครับ ครับ นี่ครับมันจะอยู่ลักษณะนี้พี่น้อง นี่ครับขวดมันจมลงไปแล้วพี่น้องนี่ ลักษณะการที่มันดูครับ เห็นปะ ครับเพราะว่าไอ้ตุ้นตัวที่เขาแขวนไว้อะพี่น้องเขาเสียวลงไปนะจากในน้ำเลย เขาเสียวลงไปในน้ำ ตุ้นนั้นที่ห้อยไว้คือขวดนี่จมลงไปในน้ำเบิดเลยนะครับ นี่ครับแต่ว่าตุ้นทั้งนี่ห้อยไว้ นี่ครับปลาซิวเริ่มมาแล้วพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเขาชิมไว้จักประมาณ10 กว่านาที20 นาทีเขามาลุ้นกันครับเขาว่าเขาติดตามแล้วกันครับผม นี่ เริ่มแตกบึ้มๆมาแล้วพี่น้อง พุ้นอะ มันต้องเข้ามา นี่ครับ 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 ขวดจมลงในน้ำเบิดได้พี่น้อง สูตรนี้ครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ลงไปใส่ครับ โยนลงไปเลย เฮายืนทั้งโคกเลยพี่น้อง เชือกยาวๆโยนลงไปเลยครับ จากนั้นเฮาก็ดึงเชือกไว้ เดี๋ยวถิ่มไว้จักคราว เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการยาม เฮายามแบบใดพี่น้อง กู้แบบใด เดี๋ยวนี้มันลม น้ำมันไหล เดี๋ยวผมต้องหาไม้มาค้ำออกข้างนอกครับ พี่น้อง ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ บ่เข้าพี่น้อง แต่ว่าผมว่าบ่เหลือ แต่ว่าสูตรนี้มันสิง่ายพี่น้อง สำหรับเฮาไปใส่เนี่ยมันสิง่ายมากเลย เฮานี่คือโยนขวดลงไปเลยพี่น้อง โยนขวดลงไป แต่ว่าขวดก็ตามวิธีที่เฮาที่เบิ่งหัวคลิปไปพี่น้อง วิธีการทำมันคงสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลวด บ่เอาลวดก็เอาเชือกเอาหยังก็ได้พี่น้อง แต่ว่าที่ผมเอาลวดเพราะว่าผมว่ามันสิบ่ได้เกาะกับเชือกดี มันสิบ่พันกันนะครับ แล้วเฮาก็โยนลงไปเลยพี่น้อง โยนลงไป เฮากะว่าสิขวดมันลงน้ำลึกส่ำใด เฮาก็กะเอาพี่น้อง แต่ว่าถ้าเอาลึกคักหลายก็บ่ดีพี่น้อง สิเอาอยู่ประมาณจัก 30 เซน 30 ถึง 40 เซนนี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้ครับ นะครับ แล้วเฮาก็มัดใส่กับทุ่นเฮาเลยพี่น้อง ทุ่นเนี่ยเอาหยังก็ได้ เอาขวดก็ได้ เอาโฟมก็ได้นะครับ แล้วแต่เฮา ทุ่นที่มันลอยน้ำได้พี่น้อง แล้วก็โยนลงไปเลยครับ แล้วก็วิธีการมันก็แบบนี้แหละพี่น้อง ง่ายๆเลย นี่ครับ ผมจะให้เบิ่ง มันสิอยู่ลักษณะนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ เวลามันห้อยแล้วมันก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ ปลาซิวเริ่มมาแล้วพี่น้อง เนี่ย อันนี้คือน้ำไหล ผมเลยเอาไม้ดันไว้ มันสิไหลเข้าฝั่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาซิวเริ่มมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าตัว เห็นบ่ ไอตัวนั้นมันสิอยู่เทิงคอพี้เด้ คอขวดพี้เด้พี่น้อง เขากามันเข้า มันสิมีทางเข้าสองทางครับ แล้วมันก็สิแล่นลงไป แล้วมันก็สิลงไปในใต้ขวด เพื่อที่ไปกินเหยื่อที่เฮาใส่ไว้ในก้นขวดเนาะ แล้วมันก็สิแล่นเข้าไปในขวด แล้วมันก็สิลงไปกินเหยื่อในพุ้นเลยพี่น้อง นี่ครับ เริ่มเข้าไปหลายตัวแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการกู้ขึ้นพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด สิได้หลายได้น้อย เข้าหลายส่ำใด นี่ครับ วิธีการง่ายๆ คือเฮาเฮ็ดหาวิธีอันมาให้เอฟซีเบิ่งพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดวิธีใดที่เฮาบ่ต้องลงในน้ำเลย เพราะว่าบางเทื่อมันตะฝั่งชันๆจั่งซี้ เฮาก็ลงยากขึ้นยากลงยากนะพี่น้อง อันนี้บ่ต้องเลยพี่น้องนี่ครับ ถ้ามันได้ผลนี่เอฟซีนำไปเฮ็ดได้เลยครับผม ง่ายพี่น้องนะครับ แบบง่ายๆ คือว่าเฮาบ่ต้องเลยลงไปในน้ำในหยังนะ เนี่ยครับ วิธีง่ายๆ เนี่ย สมมุติว่าเฮาอยู่นี่ ยืนอยู่เทิงฝั่งจั่งซี้ครับ เนี่ย เฮาอยากใส่หม่องมันเป็นแปดจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็สามารถสิใส่เหยื่อใส่หยังแล้ว เฮาโยนลงไปเลยพี่น้อง แต่ว่าเชือก คันเฮาบ่อยากลงไปเลิกก็เอาเชือกสียาวๆ จักหน่อย เฮาก็ยืนเทิงโคกเลย โยนลงไปเลย <laughs> สุดยอด แต่ว่า <laughs> ผลลัพธ์ออกมาสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวเฮาจั่งไปติดตามผลลัพธ์นำกัน โอ้ น้องพี่น้อง เข้าแล้วพี่น้อง โอ้ เข้าแท้ครับพี่น้อง เข้าได้อยู่ครับ เปีย เข้าไปในหั้นหลายแล้ว หลายแล้ว หลายแล้ว เข้า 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 นี่ครับ เห็นบ่ สู้เรียนเข้าเลยครับ ไปครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปลองยกเบิ่งพี่น้องว่าสิได้ผลบ่ครับ เพราะว่าใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 กว่านาที บ่ถึง 30 ซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปทดลองกันครับ ทดลองให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้าเนาะ ใส่เซตสูตรนี้ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งหม่องก้นท่อนำกันครับ เนี่ย มาเบิ่งหลังนี้พี่น้อง มาเบิ่งหม่องก้นท่อนี่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ปลาซิวบ่ค่อยหาวปานใด หม่องพุ้นบ่ค่อยหาว เดี๋ยวเฮาเบิ่งหม่องนี้ครับ เนี่ยครับ มันสิได้ผลบ่ได้ผลพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ เนี่ย วิธีการยามมันก็คือแค่เฮาดึงเชือกมาจั่งซี้พี่น้อง แล้วก็ยกขวดขึ้นเลยครับ นี่ครับ ยกขวดขึ้นเลยพี่น้องเสีย นี่ครับ ยกขวดขึ้นสิเลยครับ นี่ครับ เบิ่งพี่น้องบัดนี้ เนี่ย ถือว่าได้ผลบ่พี่น้อง <laughs> สุดยอดครับเพีย นี่จะย่างเดียวพี่น้อง ปลาซิวเอเล่เลย ซิวหางแดงครับ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้ผ่านครับพี่น้อง ผ่านครับผม ผ่าน ผ่าน ผ่านครับ ไอ้ก็เข้าหลายคือกันครับเพีย เอา ผ่านครับพี่น้อง นี่แหละครับ สูตรนี้พี่น้องถือว่าผ่านโอเคเลยครับผม ถือว่าโอเคครับผม ผ่าน ผ่านครับ สุดยอดครับผม ใส่ง่ายๆ พี่น้อง ครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านครับพี่น้อง สูตรนี้ครับ ผ่านคือกันครับผม ใส่ได้เลยครับผม ผ่าน ผ่าน ผ่านครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ เอฟซี บ่ต้องลงไปในน้ำยากครับผม แค่เฮาใส่ขวดใส่เหยื่อลง ใส่เหยื่อแล้วก็แค่ถิ่มลงไปเลยครับ สูตรนี้สุดยอดครับผม บ่ต้องยากในการที่ว่าเฮาต้องลงไปในคลองเลยพี่น้องนะครับ บ่ต้องลงไปในคลองยากครับผม สูตรนี้ถือว่าใช้ได้โอเคเลย นี่ครับ สุดยอดครับ เอฟซี มื้อนี้กะคือเก่าล่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งซับสไครบ์ทั้งคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆ ครับ เอฟซี ทุกภาคนะครับ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม เจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันใหม่ EP หน้าพี่น้อง ว่าเฮาสิมีหยังไปเฮ็ดหยังแหน่ ติดตาม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับ สูตรนี้แสดงว่าสูตรนี้ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง ได้คือกันครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาใช้เวลาดักน้อยเดียว คราวเดียวพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเต็มๆ ให้เบิ่ง ผมให้เวลาผมไปเฮ็ดขวดก่อนนะครับ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเฮาจั่งเจอกันว่าเฮาสิไปดัก เอาแบบบักได้หลายๆ เลยพี่น้อง แต่ว่า EP นี้เอาเฮามาทดสอบทดลองของซื่อๆ พี่น้องว่ามันเข้าหรือบ่เข้า มันก็เข้าคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย บ่เหลือแล้วครับ ปลาซิวเอเล่คือเก่า นี่ครับ เข้าคือเก่าครับผม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ เยี่ยมมาก